หลายคนหลายองค์กรได้รับผลกระทบจากการโจมตีด้วยภัยไซเบอร์ ที่ในอดีตต้องบอกว่าแทบจับมือใครดมไม่ได้ ทุกวันนี้ภัยไซเบอร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และได้ถูกยกระดับเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วครับ ภัยไซเบอร์ไม่ได้เลือกเป้าหมาย และไม่ได้จำกัดแค่ประชาชนรายย่อย แต่ลุกลามถึงระดับองค์กรธุรกิจขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ที่ล้วนมีโอกาสถูกโจมตีไม่ต่างกัน มีหลายองค์กรที่เคยถูกโจมตี แต่ก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่บางองค์กรต้องสูญเสียโอกาสและความเชื่อมั่นไป ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มุมมองจากองค์กรชั้นนำของไทยในการป้องกันและรับมือภัยไซเบอร์อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตรวจจับรับมือและฟื้นตัวได้ไว ที่ใช้ สาม หลักคิดสู้ภัยไซเบอร์ หนึ่ง รู้ทันมีระบบเฝ้าระวัง และทีมที่เท่าทันภัยสมัยใหม่ สอง รับมือได้มีแผนตอบสนองเหตุฉุกเฉิน พร้อมลงมือทันที สาม ฟื้นตัวไวมีขั้นตอนกู้คืนทำให้กลับมาให้บริการได้รวดเร็ว และบทเรียนในการรับมือไม่ได้มาจากระบบเท่านั้น แต่จุดที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของคน บนเวทีติดเกาะธุรกิจไทยสู้ภัยไซเบอร์ที่จัดโดยเนชั่นเมื่อเร็วๆนี้ หลายบริษัทใหญ่แนะนำองค์กรไทย ให้ลงทุนทั้งระบบ และพัฒนาความรู้ให้กับบุคลากรควบคู่ไปพร้อมๆกัน สร้างภูมิคุ้มกันให้ทั้งองค์กร รู้ทันภัยยุคใหม่ และรู้ว่าต้องทำอย่างไรเมื่อพบกับความผิดปกติ
เราคิดภาพว่าเป็นบ้าน เราต้องการให้บ้านของเราปลอดภัย ถามมันก็มีขั้นตอนในการทำในหลาย ๆ อย่างนะครับ ตั้งแต่จัดระเบียบทางเข้าออก คือเราก็ต้องมั่นใจแล้วว่าเรามีการวางรั้วแล้วก็ทำประตู เพื่อที่คนจะเข้าออกบ้านได้เนี่ยเรารู้ว่าเป็นใครนะครับผมพอเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยบ้านเราไม่ใช่มีห้องห้องเดียวนะครับ มันก็ต้องมีการแบ่ง partition ของห้อง เราก็ต้องบอกว่าแขกเนี่ยที่เข้ามาในบ้านเนี่ยเขาสามารถเข้าได้อยู่แค่ในห้องรับแขก ไม่สามารถไปถึงจุดที่สำคัญได้เนอะ
ค่ะ อา
สามคือจัดระเบียบว่าระบบข้อมูลตรงไหนควรจะอยู่ห้องไหน
อืม
คือไม่ใช่เราจะวางข้อมูลสำคัญ อย่างเช่นข้อมูลลูกค้าข้อมูลบริษัทเนี่ยอยู่ในห้องรับแขก ก็ไม่ใช่เนอะแขกเข้ามาก็เห็นหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ต้องเก็บไว้ที่ห้องสำคัญ
เพราะในโลกไซเบอร์ ความเร็วคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เร็วในการรับรู้ปัญหาและความพร้อมในการตั้งรับ รู้ตัวไวเท่ากับป้องกันไว้ก่อน